คุณแม่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ถ้าคลอดลูกประกันสังคมเขาจะดูแลยังไงบ้างนะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดชีวิตเราต้องไปต่อค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโควิด -19 ระบาดอยู่นะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพการ์ดไม่ตกค่ะ วันนี้พี่มาคุยเรื่อง คุณแม่ผู้ประกันตนมาตรา 39 ค่ะ มาตรา 39 นะคะ ถ้าคลอดลูกเนี่ย ประกันสังคมเขาจะดูแลอะไรบ้าง 1 ค่ะ ค่าฝากครรภ์ 2 ค่าคลอดบุตรนะคะ 3 เงินชดเชยการขาดงานหลังคลอดค่ะ และ 4 มีเงินสงเคราะห์บุตรด้วย นี้ทำขึ้นวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ค่ะ ก็ประกันสังคมเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขในการเกิดสิทธิ์สำหรับการที่ผู้ประกันตนมาตรา 39 เนี่ยจะใช้สิทธิ์ในการฝากครรภ์และการคลอดบุตรก็คือจะต้องส่งประกันสังคมมาแล้วไม่น้อยกว่า 5 เดือนจาก 15 เดือนค่ะ แล้วก็เบิกได้แต่ฝ่ายหญิง เบิกได้ 2 ครั้งเท่านั้นนะคะ ก็คือเบิกได้ลูก 2 คนนั่นแหละค่ะ ทีนี้ก็จะเบิกได้อย่างนี้นะคะ ค่าฝากครรภ์ค่ะ เบิกได้ 1,500 บาท โดยเขาแบ่งเป็น 3 ครั้งนะคะ ตั้งแต่อายุครรภ์ก่อน 12 อาทิตย์ 12 อาทิตย์ถึง 20 อาทิตย์ แล้วก็ 20 อาทิตย์ขึ้นไป เบิกได้ครั้งละ 500 บาทค่ะ 3 ครั้งก็ 1,500 บาท เก็บเอกสารเอาไว้นะคะ พวกใบรับรองแพทย์ แล้วก็ใบเสร็จรับเงินนะคะ เอาไว้เบิกครั้งเดียวพร้อมกันเลย เราจะได้ไม่ต้องไปประกันสังคมบ่อยๆค่ะ ถ้าคลอดบุตรนะคะ มาตรา 33 มาตรา 39 ก็เบิกได้คนละ 15,000 บาทนะคะ แล้วก็เบิกได้ 2 ครั้งคือลูก 2 คนนั่นแหละค่ะ ก็เวลาคลอดบุตรก็หลายคนก็อาจจะสงสัยต้องไปคลอดที่โรงพยาบาลที่เราใช้สิทธิ์หรือเปล่า ก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลอื่นก็ได้ที่มันที่สะดวกใกล้บ้านเราหรือใกล้บ้านแม่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจะต้องเก็บหลักฐานต่างๆเนี่ยมาเบิกที่ สำนักงานประกันสังคม คือเราต้องสำรองจ่ายไปก่อนละค่ะ เอกสารที่ใช้ในการเบิกก็จะมีแบบฟอร์มสปส 2-01 ใบรับรองแพทย์ ใบเสร็จรับเงิน บันทึกการฝากครรภ์ อันนี้กรณีที่เบิกค่าฝากครรภ์นะคะ ถ้าค่าคลอดบุตรก็เอกสารแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เพิ่มสูจิบัตรลงไปด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะไปคลอดที่โรงพยาบาลอื่นได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของเงินชดเชย หลังจากการคลอดบุตรสิคะ คลอดบุตรแล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่จะต้องดูแลลูกนะคะ 3 เดือนเนี่ย หรือ 90 วันเนี่ย ประกันสังคมเขาจะจ่ายให้ 50% ค่ะ ของเงิน ฐานที่ใช้คำนวณเงินสมทบนั่นแหละนะคะ ในมาตรา 39 เนี่ยเงินฐานอยู่ที่ 4,850% ต่อเดือนเนี่ยก็คือ 2,400 บาท 90 วันคือ 3 เดือนก็เท่ากับ 7,200 บาทค่ะ อันนี้คือเงินชดเชย ในช่วงหลังคลอดนะคะ 90 วัน 7,200 บาทค่ะ มาดูเป็นภาพรวมนะคะว่าในช่วงคลอดบุตรเนี่ยประกันสังคมเนี่ยเขาช่วยค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ก็มีค่าฝากครรภ์ค่าคลอด แล้วก็ค่าชดเชยการขาดรายได้นะคะ รวมๆกันแล้วก็อยู่ที่ประมาณ 23,500 บาทค่ะ ไปค่ะ เป็นเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ประกันสังคมก็จ่ายให้กับคุณแม่ผู้มีบุตรนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีค่ะ จ่ายให้เป็นรายเดือน เดือนละ 800 บาทค่ะ แต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นผู้ประกันตน ซึ่งส่งเงินสมทบมาแล้ว 12 เดือนจาก 36 เดือน ทั้งมาตรา 33 และ 39 รวมกันเลยนะคะ เด็กแรกเกิดจนถึง 6 ปี เบิกได้คราวละ 3 คนค่ะ ถ้าเรามามองในภาพรวมนะ เดือนละ 800 ใช่ไหมคะ ปีหนึ่งก็จะได้ มันจะมี 12 เดือน 1 ปีก็จะอยู่ที่ 9,600 บาท อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะคะ เพราะว่ามีลูกคนหนึ่งเนี่ย ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะ หลายอย่างนะคะ ทั้งค่ารักษาพยาบาล ค่าการศึกษา ค่าใช้จ่ายจิปาถะไปหมดเลยค่ะ ก็เป็นข้อมูลไว้ให้คุณแม่ผู้ประกันตนมาตรา 39 สำหรับเรื่องการสงเคราะห์บุตรนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปเรื่องนี้อีกทีหนึ่งค่ะ ทีนี้เนี่ยพี่มีข้อ หนึ่งนะคะ ที่จะบอกว่าประกันสังคม ในเว็บไซต์เนี่ยเขาพูดเรื่องสิทธิประโยชน์ก็จะพูดรวมๆกันนะ มาตรา 33 กับ 39 เนี่ย ประกันสังคมน่าจะทำข้อมูลที่แยกออกมาให้ชัดเจนเลยมาตรา 33 คุณมี 7 สิทธิประโยชน์ 39 มี 6 สิทธิประโยชน์ 39 ไม่มีนายจ้าง จะได้ ค่าทดแทนอะไรเนี่ยยังไงให้ชัดเจนดีกว่า พี่หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์บ้างนะคะ ถ้าอย่างไงฝากกด subscribe ด้วยค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ